ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหคเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะมาดูค่ะ แอบดูนะคะ ประชากรของเรานอนนะคะ แต่ข้างล่างรู้สึกว่าเป็นเสียงเจี๊ยวจ้าวมากเลยค่ะ หาก่อน วันนี้เล่นอยู่บ้านกุดเชียงมี บ้านกุดเชียงมี นี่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  นี่ แม่นอีหยังนั่น
แม่นหยัง
มันคือกินฮอดอันน้ำมานั่น
น้ำโคก
คือกินฮอดน้ำโคก
น้ำโคกค่ะ
คือมีฮอดน้ำโคก โอ้ บ่ดีคักเนาะ
บ้านเพิ่นมาสัมภาษณ์นะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนอนอู่นะคะ ผู้โดยสาร
มีหัวหน้ามาสำรวจค่ะ
ผัวเมียกันนะครับนี่ อีหยัง อีหยัง นอน
เอ๊ะ ลูกสาวฉันเสีย ลูกสาวฉันเสียไปไสเฮือ อีข้าวสากแหม
โอ้ย อีข้าวสากมันแล่นไปทางไหนบุ
อีข้าวสาก ใส่ ตามหาน้องข้าวสากนะคะ วันนี้เราตามหาน้องข้าวสาก น้องข้าวสากไม่เห็นค่ะ อันนี้น้องอะไรนี่ อันนี้น้องข้าวทิพย์ อันนั้นน้องข้าวเปียก อันนี้น้องข้าวสาร น้องข้าวสากอยู่ไสวะ อีข้าวสากอยู่ไสเฮือ มันอยู่ไสอีข้าวสากน่ะ นี่สาวเจ้าอ่างก็จะนอนอยู่นี่ค่ะ อยู่พุ่นศาลาพุ่น <laughs> กูเห็นแล้ว <laughs> พี่
อยากได้
นอน นอนไป
รบกวนเวลานอนข่อย โอ๊ย ลมแห้งเย็นดีไปตลอด
เห็นแล้ว น้องข้าวสากค่ะ เบิ่งเนี่ย แม่งหันหน้าไปทางเดียวกัน หันหัวไปทางเดียวกันพร้อม อีห่ามึงเฮ็ดตัวตีบนะมึง
ข่อยหาหม่องอยู่
มื้อเช้านี่วางใดก่อ มื้อเช้าวางใดก่อ
ว่าจังไหน
มื้อเช้านี่แม่วางใดก่อ เออ นั่น เขาจูดแล้วบัดนี้
เอา ข่อยยังบ่เข้าเผาอยู่ คือจูดไว้
เอาก็จูดก่อนเผาแล้วเนาะ อย่ามึง โอ๊ย มื้อเช้านี่วางใดก่อ
มื้อเช้าอีหยัง
ศาลายังบ่เปิด
โอ๊ย มื้อเช้านี่ลงจากรถบ่เห็นหัวมันแหม ศาลายังบ่เปิดแหม ว่าสิมานอน
น้องข้าวสากค่ะ
อยู่ซ้าย
เจอแล้วค่ะน้องข้าวสากค่ะ
คนมันลิ้น
ป้า
ก็เลยเดี๋ยวมานอนนี่มันบ่มีหม่องอยู่
บ่มีหม่องอยู่เนี่ยมาอยู่นี่
โอ๊ย
ศาลาสามบันได
เอาหม่องข่อยสิงสถิตอยู่ประจำแหม
อยู่ผู้เดียว แม่มึงเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ไปทางไหนเบิด
เหรอไผสิกล้ามาอยู่นะมึง เอา
โอ๊ยหนีได้ดีเด้อปฏินอน
มึงเนี่ย โอ้ยสถานที่นอน
เคยนอนเม่น
นอนเล่น
กูว่าเปิดประตูออกดีๆแล้วก็ซุกเข้าไปเผาโลดเอา โอ้ยอีขี้ขาเอ้ยเนาะ กูหาบักโดนบักดีนึกว่าเอาอีข้าวสากเสียไปใส่บ่ได้เทียมาหาลี่นอน เออ อันนี้มันผู้ใดนี่ เออ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มเรานี่พักไว้ซะก่อน แต่ว่าอีนั่น กลุ่มนี่ <laughs> โอ้ โอ้ย ท่านอนมึงแหมอีขี้ขาเขา เป็นผู้หญิงผู้หญิงอย่ามาขึ้นขาย่างหยังคะ
ขอโทษจ้ะ
สิมาขึ้นขาย่างหยังกระดอกกระเดียปะนั่น อันนี้คือศาลาพักศพ เพราะฉะนั้นพักไว้ซะก่อน อันนั้นเผา เออ กลุ่มนี้พัก กลุ่มนี้พัก กลุ่มนั้นเผา เออ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆนะคะ ไปบ่ได้ทางพุ้นมันไกลพระ มันไกลพระกูฮ้อน เบิ่งสิพาไปเบิ่งน้องข้าวสากอีก ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ น้องข้าวสากนามวิหคค่ะ ตั้งแต่ซื่อกับเขากับอันศาลาไปแห้งแล้วพวกนี้ น้องข้าวสากนามวิหคค่ะ เนี่ย มึงเนี่ย โอ้ย มึงก็เฮ็ดทั่วไป เฮ็ดทั่วทีปนะ อีขี้ขาเขา
ดีแล้วเนี่ย มันเย็นดีน่ะ
มึงเนี่ย <laughs> เออ สิอยู่บัลลังก์ผู้เดียวเนาะ
นี่คือเมืองข่อย ข่อยยกอัน
เออ
ครอบครองแล้ว
เออ เอาที่สบายใจเลย เอาที่เธอสบายใจ
มาเหยียบมายำแถวนี้
เออ
ข่อยสิงแล้ว
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตามไว้นะคะ น้องข้าวสากค่ะ
นอนเล่นต่อ
เออ น้องข้าวสาก นางเอกดาราช่องสาวจงอาง คนต่อไปค่ะ คนล่าสุดค่ะ น้องข้าวสากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมไปแล้วจ้า